น้ำเอาไหม
ควันขโมงเลยนะคะทุกคน
ใส่น้ำให้ท่วม
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ หลายๆคนนะคะที่คอยติดตามแอนอยู่นะคะ ก็จะทราบว่าตอนนี้นะคะแอนอยู่ที่ประเทศไทยนะ เดินทางมาจากประเทศอเมริกานะคะ เพื่อมาลงเรียนนะคะทำอาหารนะกับที่โรงเรียนนะคะ สอนทำอาหารกรุงเทพบริการนะคะ ซึ่งคลาสเรียนนะคะที่แอนเลือกนะคะ ก็คือหลักสูตรอาหารไทยพื้นฐานนะคะ 70 ชั่วโมง ดังนั้นนะคะต้องเรียนกับที่ทั้งหมดเป็นเวลา 8 วันนะคะทุกคน แล้วก็อาหารที่แอนต้องเรียนนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณ 32 เมนูนะคะ และในวิดีโอคลิปที่แล้วนะคะ แอนก็ได้มีการถ่ายคลิปนะคะ ภายในห้องเรียนนะคะ ที่อาจารย์เขาสอนสูตรเด็ดผัดไทยนะคะ ทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็อย่าลืมย้อนไปดูนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ทุกคน แอนก็จะมาแชร์คลิปนะคะ บรรยากาศในห้องเรียนแล้วก็สูตรนะคะ อาหารจานเด็ด เมนูอาหารไทยอีกเมนูหนึ่งนะ นั่นก็คือแกงเขียวหวานไก่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะคะ แอนก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์นเรศ สิริธาการนะคะ ที่อนุญาตนะให้แอนถ่ายทำวิดีโอคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ต่อคนที่สนใจในการทำอาหารไทยนะคะ ทุกคน อาจารย์นะคะ สอนให้แบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ ทุกคน ดังนั้นเพื่อนๆจะต้องดูให้จบคลิปห้ามกระพริบตาเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าอาจารย์นะสอนทั้งสูตรเด็ดเคล็ดลับเทคนิคต่างๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนก็ไปชมกันเลยค่ะ
แกงไทยมันจะมีสองประเภท แกงที่ใส่น้ำพริกแกงและ แกงที่ไม่ ทำเป็นน้ำพริกแกง และ แกงที่ใส่น้ำพริกแกงมันจะแยกออกเป็นอีกสองประเภท ก็คือแกงที่ใส่กะทิกับไม่ใส่กะทิ ครับ แกงที่ใส่กะทิกับไม่ใส่กะทิก็คืออะไรนะเป็นแกงไทยนะแกงที่ไม่ใส่กะทิก็คืออะไรฮะแกงเลียง แกงส้ม แกงป่าอะไรพวกนี้เนาะแต่ถ้าเป็นแกงที่ใส่กะทิก็คือ แกงเผ็ด แกงเขียวหวานอันแนงมัสมั่นอะไรพวกเนี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แกงมีหลายยี่ห้อนะแม่มาลีก็มีแม่นั่นแม่นี่ถ้าเป็นแม่ใจนะครับ อันนี้มันจะออกขมเลย น้ำพริกแกงแม่ใจอ่ะ ที่มันมีซองเล็กๆนะมันออกขมเลยนะทำยังไงก็ขมเลยนะผมอาจจะมาขมจากหนึ่งผิวมะกรูด ผิวมะกรูดเนี่ยฮะเวลาเขาฝานนะเขาต้องเอาเฉพาะ skin มันนะครับเขียวๆถ้าเอาขาวๆมามันจะทำให้น้ำพริกเราปร่า นะฮะอันนี้คืออัตลักษณ์ของน้ำพริกแกง อันนี้ผมพูดถึงเรื่องของถ้าเราซื้อถ้าสมมุติว่าเราไม่มีจริงๆเราก็ได้เราไปซื้อน้ำพริกแกงมาจากตลาดนะครับอ่ะกิโล180เอาอันนี้ของ ซาซิลิยานะมันดีละที่สุดละเราหาได้แค่นี้นะฮะเทคนิคนะครับเทคนิคที่เราจะทำให้น้ำพริกแกงจากตลาดมีคุณภาพแบบนี้นะครับ1ให้เราเติมรากผักชีลงไป2ให้เราเติมกระเทียมไทยลงไป3ให้เราแอดกะปิลงไปใส่3ตัวนี้นะครับรากผักชีกระเทียมไทยและกะปิลงไปน้ำพริกแกงเราจะมีคุณภาพแบบนี้ครับเราพูดถึงแกงแดงต่อไปนะครับแกงแดงนะ แกงแดงไปทำอะไรได้บ้างครับเนาะแกงคั่วแกงอะไรต่างๆถ้าเราจะทำแกงคั่วก็ผสมกุ้งแห้งปลาป่นลงไปนะถ้าเราจะทำแกงเผ็ดเราก็ผสมนี่ลงไปเลยเหมือนแกงเผ็ดเนาะสีก็คนละอย่างกันแต่ถ้าเรา แอด ใบกะวาน กานพลูยี่หร่าลงไปแล้วก็ขีมิ้นลงไปแล้วก็ผงกะหรี่ลงไป มันจะเป็นแกงมัสมั่นทันทีครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แกงแดงนี่นะครับ ถ้าเราแอดผงกะหรี่นะผงขีมิ้น ลูกกระวานกานพลูป่วยกั๊กอบเชยบดไอ้ลูกจันบดลงไปนะครับ มันจะต่อจากนี้มันจะเป็นแกงมัสมั่นทันทีครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเราจะทำ มันจะมีแกงแดงแกงมัสมั่นเนาะถ้าเราจะทำพะแนงล่ะ ใช่ไหมถ้าเราจะทำพะแนงเราจะทำยังไง พะแนงเป็นแกงลูกครึ่งระหว่างแกงมัสมั่นกับแกงเผ็ดครับ เพราะว่าอะไรครับแกงเผ็ดมันจะต้องมีน้ำเนาะกินกับข้าวกินกับขนมจีนแกงมัสมั่นมันจะมีน้ำขลุกขลิกเพราะเราใส่ไอ้ตัวถั่วลิสงบดไปด้วยแต่แกง พะแนงเนี่ยมันเป็นแกงลูกครึ่งถ้าเราจะทำแกงพะแนงนะครับให้เรา ผสมนะครับแกงน้ำพริกแกงแดงน้ำพริกแกงเผ็ดเนี่ย2ช้อนโต๊ะแอดน้ำพริกแกงมัสมั่น1ช้อนโต๊ะมันจะเป็นน้ำพริกแกงพะแนงทันทีครับ เนี่ยอัตลักษณ์ของแกงแต่ละชนิดนะครับมันจะไม่เหมือนกัน มาดูกันนะ อัตลักษณ์ภายนอกของแกง นะครับแกงเขียวหวานที่เราจะทำกันนี้เนาะ อัตลักษณ์ข้างนอกมานะครับ1กะทิต้องแตกมันเป็นเงาสวยงาม เค็มหวานมันเผ็ดตามอยู่ง่าย ไม่ใช่ครับเวลาเราปรุงรสนะครับทุกคนนะ ในหนึ่งคำเนี่ยนะครับในหนึ่งช้อนที่เราชิมปุ๊บมันจะต้อง balance รสชาติกันนะครับมันไม่ใช่เค็มแล้วก็หวานอยู่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะต้องเค็มหวานติดอย่างนี้เนี่ยนะ เค็มหวานเค็มมาจากไหนครับเค็มมาจากน้ำปลาแล้วก็พริกแกงต่างเนาะหวานมาจากไหนครับ1หวานมาจากเนื้อสัตว์2หวานจากกะทิ3หวานจากน้ำตาลที่เราตัดออกไปนิดหนึ่ง นะครับมันมาจากไหนฮะมันก็มาจากพวกเนื้อสัตว์แล้วก็กะทิด้วยเผ็ดมาจากไหนครับมาจากพริกแกงและเผ็ดอยู่ข้างล่าง นะครับแล้วองค์ประกอบของ แกงเขียวหวานนะครับถ้าวันนี้นะครับผมขออนุญาตสอนเป็นผมขออนุญาตแนะนำตามอัตลักษณ์ของอาหารไทยก่อนนะ แกงเขียวหวานตามอัตลักษณ์ของอาหารไทยใส่ได้นะครับที่ใส่ได้1มะเขือเปราะ2มะเขือพวง3ใบโหระพา4ใบมะกรูด แค่นั้น แกงเขียวหวานแกงเผ็ดแกงมัสมั่นพวกนี้ต้องแตกมันนะครับ แต่ถ้าเป็นต้มข่าไก่ห้ามแตกมันโดยเด็ดขาด แต่ถ้าเป็นแกงอย่างเงี้ยต้องแตกมันถ้าไม่แตกมันถือว่าผิด เทคนิควิธีการทำให้มันแตกมันนะครับ เมื่อกี้เชฟเขาบอกว่าเขาผัดแล้วมันสีไม่สวยนะ เพราะอะไรครับเขาผัดไม่ถึงครับ อ่ะวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นของแล้วก็วิธีการนะ เราก็เอาเนี้ยคนละประมาณ3ช้อนโต๊ะ เอากระทะมาตั้งเนาะใช้กระทะไทยนะกับตะหลิวใหม่ใช้กระทะไทยกับตะหลิวใหม่นะขั้นตอนแรกนะครับ อย่างกะทิเนี่ยครับ กะทิมันจะมี2ประเภทกะทิเนี่ยมันเป็นกะทิที่ผ่านการพัดเชื้อไร้มาแล้วเนี่ยฮะมันเลยอัดลงกระป๋องได้นะเวลามันผัดแล้วมันจะไม่แตกมันมันจะช้านิดหนึ่งบางคนก็จะผสมน้ำมันตรงนี้นิดหนึ่งได้แต่ถ้าเราได้กะทิที่คั้นมากะทิสดอะที่คั้นมาจากตลาด แต่ถ้าเราใช้กะทิสดเนี่ยโอกาสที่มันจะบูดมันก็สูงนะเพราะอะไรครับบางทีมันบูดมาจากเครื่องแล้วอะ เราซื้อมา5กิโลมันบูดมาแล้วนะมาถึงเราปุ๊บกว่าเราจะทำกว่าเราจะเก็บกว่าจะใส่อะไรนะทุกๆมาถึงตรงนี้นะมันก็บูดเราไปแล้วอะครับแต่ตรงนี้มันก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียงกว่า เทคนิคเราก็เอากะทิเนี่ยนะครับกะทิเนี่ยใส่ลงไปในกระทะประมาณครึ่งถ้วยผัดให้แตกมัน ผัดยังไงให้แตกมันครับก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆใจเย็นๆอาหารไทยใจร้อนไม่ได้นะค่อยๆผัดมันจะมี dry foam ขึ้นมาแล้วมันจะมีน้ำมันลอยขึ้นมา พอน้ำมันลอยขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาพริกแกงเนี่ยเข้าใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้มันเป็นเพรสเลย เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราต้องการให้น้ำพริกแกงเราสีสวยนะเราจะเด็ดน้ำตาลปี๊บอะฮะน้ำตาลปี๊บเนี่ยใส่ลงไปหน่อยหนึ่งมันน้ำแกงเราจะหอมและน้ำแกงเราจะสวยครับ ผัดไปเรื่อยๆผัดจนกว่า มันจะขึ้นเงาอะ เราย่อตัวลงปุ๊บมันจะแวบ น้ำมันมันจะลอยขึ้นมาน้ำมันจากกะทิครับมันจะลอยขึ้นมานั่นแสดงว่าใช้ได้แต่ถ้าตราบใดเราผัดแล้วน้ำมันยังไม่ลอยมาใจเย็นผัดต่อไปครับถ้าเราไม่ผัดต่อไปมันก็จะเหมือนเชฟที่ร้านของตัวเนี้ยเดี๋ยวก็มาแอบใส่สีเขียวใช่ไหมนะ แกงไทยเขาวัดกันตรงนี้นะครับสะโพกคือส่วนไหนครับสะโพกคือส่วนนี้นะครับถ้าเราซื้อน่องติดสะโพกมาใช่ไหมน่องติดสะโพกกิโล80 บาทเนี่ยนะแต่วันนี้ผมเลือกใช้เฉพาะสะโพกมันนะฮะ อ่ะ มาดูก่อนนะครับวิธีการเลาะกระดูกนะครับวิธีการเลาะกระดูกนะ เราก็เอาตรงเนี้ยมาไว้ด้านซ้ายด้านขวามือของเราถ้าเราใครถนัดซ้ายก็ไว้ตรงนู้นเราใช้มืออย่างนี้นะฮะใช้มืออย่างนี้กดนะใช้มือกดแล้วมีดเนี่ยตรงเนี้ยแทงเข้าไป แทงแบบไม่ขาดนะ ระวังมือกันนิดนึง เสร็จแล้วปุ๊บก็เอานี้ขึ้น เปลี่ยนมีด นี่ฮะค่อยๆเอาลง ออกแล้ว เมื่อเราได้เนี่ยฮะหนังไก่ไปเรียบร้อยเนาะให้เราหั่นครึ่งนะครับ แล้วก็ หั่นอีกครึ่ง แล้วก็หั่นเป็นประมาณ8ชิ้นนะครับ ผมต้องการชิ้นใหญ่นะครับเวลามันขึ้นจานจะได้สวยไม่อยากหั่นให้มันชิ้นเล็กๆเนาะถ้าชิ้นเล็กๆต้องงานบุญไปก่อนนะแต่วันนี้เราทำกินเองนะครับ <laughs> เนาะหั่นประมาณ8ชิ้นนะครับหั่นเป็น8ชิ้นนะนี่เนาะนี่ครับเวลามันขึ้นจานมันสวยครับเราต้องคำนึงด้วยนะครับเวลาเราหั่นสับซอยไม่ใช่ว่าเราไปหั่นพริกพริกอีร่วงอีแปะอย่างเงี้ยมันไม่สวยค่ะ ด้วยน้ำปลานะครับใส่น้ำปลาประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ นะหมักไปหมักขยำขยำแล้วก็หมักไว้ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาทำผักกัน แต่พร้อมกันรีบก็สิเด็ดเนาะเราก็อาจจะเอายอดมันไว้เด็ดไว้แล้วแช่น้ำไว้ไว้แต่งจานทุกคนคะเวลาเราเด็ดนะครับเราเด็ดนี่เนาะเราเด็ดก้านมันอย่างเงี้ยนี่นะเราเด็ดใบนะให้เราเด็ดแบบนี้นะครับ เด็ดไม่เอาก้านมา เด็ดไม่เอาก้านนะครับแบบนี้แล้วก็แยกไว้เนี่ยบางคนแต่ถ้านะเราทำโต๊ะจีนใช่ไหมอย่างเงี้ย ติดคอเลยวันนี้เราจะทำเสิร์ฟท่านขุนนะคะ ถ้าใครเสิร์ฟอย่างนี้มาท่านขุนไม่ทรงโปรดนะคะเอาอีนี้ไปบวย30ทีค่ะ
ไม่เหวย
ใช่ค่ะไม่ได้
ต้องโบยเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะมะเขือนะคะเมื่อวานใครไปหั่นตรงนี้โอ้ยตายพอดีเลย เล็มแค่หัวตรงนี้ออกนิดนึงก็พอนะเพราะอะไรครับเมืองนอกของแพงๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมไม่ได้นะครับเนี่ยเอาหัวออกนิดนึงนะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็ผ่าครึ่ง แล้วก็ผ่าครึ่งนะผ่าครึ่งแล้วรีบเลยครับเอาไปแช่น้ำไว้ น้ำเกลือไว้ไม่อย่างนั้นถ้าเราผ่าเสร็จแล้วปุ๊บเราไว้นะครับมันจะดำเนี่ยมันเป็นยางครับมันจะทำปฏิกิริยากับอากาศมันจะดำนะครับ นะยาว4เซนหนาครึ่งเซน เห็นไหมบางคนนะบอกว่า4เซนมันสั้นกุดุดมันไม่สวยค่ะวันนี้เราจะเสริมให้ท่านเจ้าขุนนะคะใครไม่ผ่านนะคะเสียบหัวประจานหน้าโรงเรียนนะคะ โอเคฮะ จัดการผักมีคำถามไหมคะ อะไรก็สิไป นี่ ให้เราเทกะทิที่ผมให้ไป1ถ้วยตวงใส่ลงไปครึ่งหนึ่งใส่กับกระทะลงไปเลย นะครับ
ยังไม่ต้องจุดไฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะครึ่งหนึ่งพอ แล้วก็จุดไฟค่ะ เวลาเราจุดไฟนะยกกระทะขึ้นระวัง ระวังนะวันนี้เมื่อวานให้ช่างแก๊สเขามาทำให้แล้ว
วางไว้ได้เลยพี่แอน พี่คน
แรงนะครับ
เดี๋ยวมา
เช็คดูก่อนนะมันร้อนนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
นะถ้าแตกเสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงลง
ของอีฟก็มีนะ
ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้มันเป็นเกรส
ยัง
จริงเหรอ
น้ำ
อะไรไม่ต้องไปตกใจนะเดี๋ยวน้ำใช่ไหม
หยอดน้ำลงไป
พี่เติมครึ่งหนึ่งจริงหรือเปล่าเนี่ยพี่
ใส่พริกแกงก่อนใส่พริกแกงผัดลงไปยังไม่ต้องไปเติม
เสร็จแล้วนะครับ
ได้ยัง
ทุกคนคะเทคนิคที่ผมบอกถ้าเราอยากให้น้ำพริกแกงเราสีสวยแล้วหอมต้องทำยังไงนะ
ได้ใช่ไหม หัวมันจะไม่แตกเห็นไหม
หน่อยใส่อะไรคะ
น้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยนึง
ไม่ได้นะ ตอนนี้ใกล้แล้วนะแต่ว่า ใกล้ได้ยังคะพี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แป๊บนะไหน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 
แม่ครัวหัวป่า
โอเคเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใส่ไก่เลย
แม่ครัวหัวป่า
โอ้ย
ใส่ไก่ผัดไก่ก่อน ของแป๊บยาง อ่ะหมักไก่เรียบร้อยนะพอไก่มันเต็มปุ๊บใส่กะทิที่เหลือลงเลยครับ
โอ้ย
ใส่กะทิที่เหลือลงเลย แล้วตวงน้ำมาใส่2ถ้วยตวง ตวงน้ำใส่2ถ้วยตวง เอาเก็บของที่ไม่ใช้ออกมาไป ครับน้ำ2ถ้วยนะ เปิดไฟแรงๆเลยครับเปิดไฟแรงๆเลย
แล้วพี่แอนไปเตรียมกะทิมาอีกครึ่งถ้วยตวงนะคะ สวยเหมือนคนทำมาก ว้าว
เข้าเลยนะ
เดี๋ยว ชิมเออใส่เลยแล้วชิมเลย กะทิใส่เลย
ปรุงรสได้แล้ว
เออ ว้าว
ได้ยังครับเร็ว
ไปขายที่อเมริกาได้ไหมคะ ได้ <laughs> เจ๊
เปลี่ยนอาชีพไหมเอฟเป็นช่างภาพไหม
ไม่ไหวค่ะมือไม่นิ่งเลยนะไม่รู้ได้หรือเปล่าเนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หน้าตา โอ้ ใกล้จะเสร็จแล้ว เชฟกำลังจะชิมนะคะ
ไม่รู้ขาดอะไรครับ
หวานนิดนึงครับ
ผงชูรส
เขาให้ใส่ไหมล่ะ
ไม่ให้ใส่ค่ะ
ชิมใหม่
คุณ ไม่ ผมไปเอาไอ้มา อร่อยแล้วพี่
ทำไมเชฟชิมแล้วทำหน้างงๆ
นี่เราปรับลิ้นเลยนะหวานเขาบอกว่าอร่อยเขาบอก
เชฟงงๆ
เร็วเร็ว พอนะ
มันเป็นปิดไฟเลย
เติมเค็มไปนิดนึงครับ
ไม่รู้ขาดอะไรครับ เติมคืนลงไปนิดนึงครับ
มันจืดไปครับมันหวานไปครับ อันนี้แกงเขียวหวานสมชื่อเลย เติมน้ำปลาหน่อยนึง เอา ใส่ผักนะครับอันนี้ใส่ผักเลยแล้วคน ให้ไปอยู่ข้างล่างให้งั้นผักจะตายนึ่งครับ คนให้ไปอยู่ข้างล่าง แล้วก็ปิดไฟเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบรรยากาศภายในห้องเรียน และเพื่อนๆได้จดสูตรตามกันทันหรือเปล่าคะ อาจารย์นะคะสอนละเอียดมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครถ้ายังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe นะ ก็กดให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะ เดี๋ยววันนี้แอนขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่วิดีโอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย